สวัสดีทุกคนนะครับ พบกันเช่นเคยครับที่เพจติ่งบอลนะครับ แล้วก็ทาง LINE แอดนะฮะที่อยากจะฝากแนะนำที่ LINE แอด @jk168 นะครับ คือตอนนี้มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันนะฮะจนถึงช่วงปลายปีเลยครับสำหรับ การลุ้นของรางวัลมูลค่ารวมกว่า 35 ล้านบาทนะครับ มีทั้งรถ Porsche นะฮะในวันมีทั้ง นาฬิกาโรเล็กซ์นะครับแล้วก็รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์อีกหลายรางวัลครับที่มีให้ร่วมสนุกกันนะครับ ซึ่งรายละเอียดเป็นอย่างไรก็เข้าไปที่ LINE แอด @jk168 นะครับ ลองสมัครแล้วก็ดูรายละเอียดก็แล้วกันนะครับ ส่วนวันนี้ครับวิเคราะห์เกมฟุตบอลต่างประเทศนะฮะเมื่อวานนี้ผมฝากไว้ 3 ทีม ปรากฏว่าก็ผิดไปทีมเดียวคือลิเวอร์พูลที่ผมเชียร์ส่วนตัวนะครับ ปรากฏว่าทำได้เพียงแค่เสมอกับนิวคาสเซิลโดนตีเสมอท้ายเกมครับ ส่วนที่ให้สวนฝั่งของเรอัลมาดริดไปก็ปรากฏว่าเบติสเสมอ 0-0 นะครับ ก็เรียกว่าเกินคาดครับ คือกะว่าแพ้ไม่เยอะปรากฏว่าเสมอเลยนะฮะ ส่วนอีกคู่หนึ่งพรีเมียร์ลีกก็ปรากฏว่าทางเชลซีก็ไปชนะเวสต์แฮมได้ถึงบ้านครับ 1-0 ก็ถือว่าเข้าเป้ามา 2 คู่นะครับ วันนี้มาดูกันอีก 3 ทีมครับ เริ่มจากฟุตบอลถ้วยนะฮะในศึกคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศนะครับ โดยสำหรับที่แมนซิตี้ครับวันนี้จะเจอกับสเปอร์แมนซิตี้ครับต้องการคว้าแชมป์ลีกครับเป็นสมัยที่ 8 เท่ากับลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็มีโอกาสลุ้นจะเป็นทีมที่ 2 ที่คว้าแชมป์รายการนี้ 4 สมัยติดต่อจากลิเวอร์พูลที่เคยทำได้เมื่อปี 1981 ถึง 1984 นะครับโดยนัดนี้ครับข่าวดีของเป๊ป กวาร์ดิโอลาคือเควินเดบรอยสามารถที่จะหายเจ็บกลับมาเล่นได้แล้วนะครับส่วนทางซิโก้ กูเรเกโรก็มีโอกาสที่จะลงทิ้งทวนปีนี้กับแมนซิตี้ครับเพราะว่าเขาหายเจ็บแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวหลังจบซีซั่นนี้เขาจะอำลาทีมด้วยนัดนี้ก็อาจจะมีโอกาสได้ลงสนามนะครับจะเป็นตัวจริงตัวสำรองก็ว่ากันไปส่วนที่ยังขาดไปก็คือจอห์นสโตนครับเซนเตอร์ฮาล์ฟที่ติดโทษแบนนัดนี้ก็คงจะต้องปรับมาใช้เอเมริกลาป็อกนะครับยืนคู่กับทางรูเบนดิอาสส่วนตัวรุกก็จะมีพวกฟิลโฟเดนกาเบนเชซุสแล้วก็ริยัตมาเลสนะฮะส่วนสเปอร์ครับแพ้มา 5 เกมหลังสุดที่เวมบลีย์โดยที่เสียประตูอย่างน้อยๆ2ลูกครับแล้วก็เพิ่งจะปลดโค้ชทาง โชเซ่มูรินโญ่ไปด้วยและเมซันกุซือวัย 29 ปีต้องคุมทีมขัดตาทัพต่อเนื่องไปนะครับนัดนี้ต้องรอเช็คความฟิตของแฮร์รี่เคนครับศูนย์หน้าดาวซัลโวที่บาดเจ็บข้อเท้าในขณะที่เบนเดวิสนะครับตัวริมเส้นแบ็กซ้ายเนี่ยหมดสิทธิ์ลงสนามแน่นอนเนื่องจากบาดเจ็บนะครับ ในขณะที่โจโรดอนก็จะเล่นไม่ได้เนื่องจากว่าติดคัพไทนะฮะตัวรุกวันนี้ก็จะเป็นทางซงเฮอร์มินโจนี่โลเซลโซนะเกเรตเบลแล้วก็ต้องดูว่าถ้าเกิดแฮร์รี่เคนพอลงได้ก็ยังไงก็ต้องเข็นแน่นะครับนัดนี้ผมว่าแมนซิตี้ก็ค่อนข้างเป็นต่อพอสมควรครับทั้งเรื่องของตัวโค้ชที่ไมซันกับเป๊ป กวาร์ดิโอลานี่คนละเบอร์เลยนะฮะกุนซือขาตาทัพประสบการณ์น้อยมาเจอกับทีมแมนซิตี้ซึ่งแบบว่าแกร่งทั่วแผ่นถึงแม้จอห์นสโตนเล่นไม่ได้แต่ว่าเซนเตอร์คนอื่นก็ทดแทนได้ไม่มีปัญหาแต่ตัวรุกก็มีทางเลือกหลากหลายนะครับนัดนี้มั่นใจว่าแมนซิตี้โอกาสเป็นแชมป์สมัยที่ 4 ติดต่อกันมีสูงมากสเปอร์ไม่น่าพร้อมพอที่จะ มาลุ้นถ้วยนี้ผมยังงงเลยทำไมไปปลดมูรินโญ่ก่อนนัดชิงบอลถ้วยแบบนี้นะครับคืออย่างน้อยๆให้เขาลุ้น trophy นี้ก็คงจะเป็นปัญหาภายในกันนะครับถึงได้ปลดโค้ชในเวลาที่ไม่ควรปลดแบบนี้ไปดูต่อครับที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างทีมลีดส์ยูไนเต็ดเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับลีดส์เกมนี้มีโอกาสที่จะทำสถิติไม่แพ้ติดต่อกัน6เกมติดในพรีเมียร์ลีกนะครับเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2002 นัดนี้กุนซือมาเซโล เบียลซ่าก็ยังต้องรอเช็คความฟิตของทางราฟินญานะครับปีกบราซิลคนเก่งส่วนโรดิโก โมเรโนก็ยังเล่นไม่ได้ครับเนื่องจากบาดเจ็บกล้ามเนื้อนะครับในขณะที่เลียมคูเปอร์กองหลังกัปตันทีมติดโทษแบนอีก1เกมนะครับแบนนัดที่2จากการแบนทั้งหมด3นัดส่วนแมนยูครับคว้าชัย5เกมติดต่อกันในเกมลีกเป็นครั้งแรกตั้งแต่ที่ชนะได้6เกมรวดเมื่อตอนช่วงปลายปี 2018 จนถึงต้นปี 2019 นัดนี้ครับก็ต้องเช็คความฟิตของมาคัส แรชฟอร์ดนะครับที่ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ในรายของอิริกบายี่จะกลับมาเป็นทางเลือกได้นะครับหลังจากพ้นจากเรื่องของการกักตัวโควิด -19 ส่วนอองโตนี่เมซิยาวแล้วก็ฟิลโจนส์ก็ยังเจ็บอยู่ครับหมดสิทธิ์ลงสนามแน่นอนแนวรุกของแมนยูวันนี้ก็จะใช้ทางเมสันกรีนวูดนะครับเอดิสันคาวานี่ปอบ็อกบาบรูโน่แฟร์นันก็ถือว่าสมบูรณ์พอสมควรส่วนลีดส์ครับความหวังก็จะเป็นแพทริกแบมฟอร์ดแล้วก็แจ็คแฮร์ริสันนะครับคู่นี้ผมว่าลีดส์ถึงจะทำสถิติดีอย่างไรแต่แมนยูช่วงนี้ก็ผลงานดีมากแต่ว่าโอกาสแนวโน้มผมมองว่าเสมอกันเนี่ยก็มีสูงนะเพราะว่าลีดส์เองไม่แพ้ใครต่อเนื่องมา5เกมติดและในขณะที่แมนยูเองผมว่าคือผลเสมอก็ไม่ได้เสียหายไม่ได้เลวร้ายกับการมาเยือนที่บ้านของลีดส์นะครับที่เอลโรดว่าคู่นี้เสมอกันแบ่งแต้มกันนะครับก็น่าจะเชียร์ฝั่งเจ้าถิ่นลีดส์เพื่อเอา1แต้มไว้ก่อนครับอีกคู่หนึ่งครับไปดูที่ฟุตบอลรายการลา ลีกาสเปนนะครับระหว่างบียาร์เรอัลจะเจอกับทางบาร์เซโลนาครับก็เป็นเกมสำคัญของบาร์เซโลนานะครับเพื่อจะทำแต้มขยับขึ้นไปลุ้นแชมป์ต่อนะครับตอนนี้ตามหลังแอตเลติโกมาดริดอยู่5แต้มถ้าชนะเกมนี้ได้ลดมาเหลือ2คะแนนโอกาสก็ยังเรียกว่าขับเคี่ยวสนุกในช่วงปลายซีซั่นนะครับส่วนบียาร์เรอัลครับสถานการณ์ตอนนี้ก็ถือว่าพวกเขาเองต้องเก็บแต้มเพื่อจะลุ้นโควต้าฟุตบอลยุโรปนะครับล่าสุดอยู่อันดับ7นะฮะมีแต้มอยู่49แต้มนำทีมตามทีมอันดับ6อันดับ5นะครับก็คือโซซิดัดกับเบเตสอยู่แค่แต้มเดียวดังนั้นเกมนี้ก็มีผลมากครับในการเฝ้าบ้านเจอกับทีมแกร่งอย่างบาร์ซ่า ทางบียาร์เรอัลของกุนซืออูไนเอเมรี่นะครับจะยังไม่มีเปวิสเอสตูปินยานกับทางบิเซนเต้อิบอร่านะครับที่ไม่สมบูรณ์ส่วนคนอื่นๆนะครับดาวจะได้กลับมาไม่ว่าจะเป็นทางปาตอเรสซูเบนเปนย่ามาเซโกเมสหรือว่าฮวนฟอยนะครับในขณะที่ตัวรุกก็จะใช้งานทางด้านของฟรานซิสโกอันคาเซกับเคลักโบเรโนครับฝั่งของบาร์เซโลนาครับตอนนี้เรื่องคูมันจะไม่มีมิเรเลมปิยานิชมาตินเบรดเวดฟิลิเป้คูตินโญ่แล้วก็อันซูฟาตีที่บาดเจ็บทั้งหมดนะครับ ทางเลือกในแนวรุกก็จะมีอุสมานเดเบเล่กลับมาเป็นตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับนอกเหนือจากที่เล่นแน่ๆอยู่แล้วอย่างพวกเมสซี่อองตวนกิสมันแล้วก็ แนวกลางอย่างพวกบุสเกตเปดรี เฟรงกี้เดจองหรือว่าจอร์ดี้อัลบานะครับก็ถือว่าบาร์ซ่าก็ความสมบูรณ์ก็พอสมควรเลยนะครับ ก็คู่นี้ผมมองว่าต่างฝ่ายต่างต้องการชัยชนะเพราะบาร์ซ่าพลาดไม่ได้นะครับถ้าอยากลุ้นแชมป์ต่อในขณะที่ BLL เองถึงแม้จะลุ้นบอลยุโรปอยู่แต่ว่าศักยภาพทีมแล้วก็ฟอร์มโดยรวมก็ยังเป็นรองฝั่งบาร์ซ่าค่อนข้างสูงนะครับก็ชัดเจนนะฮะว่าทีมอาซูกาน่าจะบุกมาโอกาสเก็บ3แต้มมีสูงส่วนจะยิงชนะขาดหรือไม่ก็ไม่สำคัญเท่าไหร่ครับว่าสักลูกนึงเนี่ย น่าจะเพียงพอสำหรับการให้กองเชียร์ได้เฮกันนะครับก็เชียร์ฝั่งของบาร์เซโลนาดีกว่าครับนี่คือทัศนะ3ทีมบอลยุโรปที่นำมาฝากกันนะครับก็วันนี้ย้ำอีกทีครับผมเลือกเชียร์ไปนะครับที่ทางด้านของลีดส์ยูไนเต็ดนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็บาร์เซโลนาครับติดตามกันได้ใหม่ที่เพจติ่งบอลครับแล้วก็ฝากไว้ที่ LINE @jk168 ด้วยนะครับวันนี้ผมแมนโกศิลาไปก่อนครับสวัสดีครับ